ไปดูแลในส่วนของบาร์ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เยอะอะไรมาก ตอนนี้ก็คือหลังจากที่ตัดสินใจก็ไป5สาขาแล้วทำในสิ่งที่เรารักสะใจมากสะใจมาก
เป็นอีกหนึ่งคนเก่งสำหรับต้นหอมศกุนตลา ซึ่งต้องบอกเลยว่าบทบาทในวงการบันเทิง เธอทำมาทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นดีเจ นักแสดง พิธีกร ล่าสุดเธอก็ได้ผันตัวเป็นนักธุรกิจ ลงทุนทำในสิ่งที่รัก เปิดธุรกิจบาร์โฮส ตอนนี้มีด้วยกัน 5 สาขาเลยทีเดียว แถมแง้มว่าเร็วๆนี้ พระเอกหนุ่มซีศิวัฒน์และเพื่อนสนิทรัศมีแข จะไปเปิดประสบการณ์ช่วยไปยืนเรียกแขกที่ร้านอีกด้วย
ก็ไปดูแลในส่วนของบาร์ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เยอะอะไรมาก ตอนนี้ก็คือหลังจากที่ตัดสินใจก็ไป5สาขาแล้ว สาขาล่าสุดจะเปิดที่พัทยาฝากด้วยนะคะ
มัน
พัทยาจะฮือฮาค่ะ
เอออยู่คิดยังไงถึงแบบมาจับธุรกิจนี้แบบจริงจังขนาดนี้
มาลุยเรื่องนี้
ทำในสิ่งที่เรารัก ไม่มีอะไรหรอก
หรือว่าเราเสียเงินไปเยอะ
คือ
เออหรือยังไงพี่หอม
แล้ว
ปกติแต่ก่อนนะเราเริ่มจากการไปถ่ายรายการก่อน แล้วก็หลังๆเนี่ยคนก็รู้สึกว่าเวลาอยากไปเที่ยวอ่ะก็จะบอกพาไปหน่อย พาไปเปิดโลกหน่อย ไอเราพาไปมันก็ไปบ่อยๆ มันก็อินเนาะมันก็เริ่มเข้าใจ มันเริ่มเข้าใจ get feel การทำงานที่นี่ แล้วเราก็รู้สึกว่ารักสิ่งนี้จังเลย พอเหยียบเข้าไปแล้วมันมีความสุข มันมีความสุขนะ มันสนุกอะไรเงี้ย ทำยังไงเราถึงจะได้เป็นส่วนหนึ่งทำยังไงทำให้การเข้าร้านทุกครั้งเนี่ยมันไม่ถูกมองแบบไม่ดี
อ่า
ก็ซื้อหุ้นมันซะเลย
<laughs> สะใจไหมพอได้เป็นหุ้นแล้วอ่ะ
สะใจมากสะใจมาก
เออ
เพราะว่าตอนแรกอะเริ่มซื้อที่เชียงใหม่ก่อนไฮซิสเชียงใหม่ แล้วก็เฮ้ย มันก็ทำเงินนี่หว่าขนาดเราไม่ได้ไปดูแลหรืออะไรเงี้ย แล้วถ้ามันอยู่กรุงเทพแล้วเราได้ไปดูแลจริงๆล่ะ ถ้าเรามีโอกาสเอานักข่าวไปได้ลิ้มรสสิ่งเหล่านี้ล่ะ
เฮ้ย
เราก็คือแชร์กันว่ามันสนุกนะเหมือนเราเอาอาหารดีๆป้อนลองชิมดูสิ อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะก็ลงมันไปเลย
ตอนนี้ความสุขมันล้นกว่าเดิมไหมคะพี่หอม
ในแง่ business มันมีผลตอบแทนขึ้นมาค่ะคือเงินถ้ามันแช่อยู่ในธนาคารมันอยู่เฉยๆใช่ไหมคะ แต่เราอ่ะชอบในเรื่องธุรกิจการที่เราเอาเงินไปแล้วเห็นผลกำไรอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือถือว่าผ่าน แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราเริ่มทำแล้วเรามีความสุข เราเข้าใจ feel การทำงาน เรารู้สึกว่า มันได้เป็นแบบ เหมือนไม่ต้องทำอะไรมากแต่มี income เข้ามาเพราะว่างานในวงการอ่ะอย่างที่บอกว่าเราก็เริ่ม fade fade มาไปคือหอมก็มองภาพในวงการบันเทิงว่ามันไม่แน่นอนและในระยะเนี้ยฉะนั้นหอมก็จะมองหาธุรกิจอื่นๆไปด้วยมันไม่ใช่แค่บาร์ entertain อย่างเดียวนะคะ ก็อาจจะมองหาธุรกิจอื่นๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในการเป็นเจ้าของกับการเป็นลูกค้าเองอะค่ะมัน
พูดถึงตอน
ค่ะ
ฟินต่างกันยังไงบ้างครับเนี่ย
ยังคงทำตัวเป็นลูกค้าบางทีต้องตีมือตัวเองเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าอย่าไปประมูลแข่งกับแขกเขามัน ไม่ได้แล้ว
ตัว
ต้องบอกตัวเองเลยว่า
ต้องเตือนตัวเอง
ไม่ใช่แขกแล้วไปแข่งกับแขกเขาทำไมเล่าไปแย่งเด็กกับแขกมีช่วงแรกๆยังปรับตัวไม่ได้
ลงทุนเยอะไหมเนี่ยอันบอก
ก็มันก็7 หลักอยู่แล้วค่ะมันก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้หุ้นใหญ่อะไรนักหนานะก็ต้องบอกนะคะก็คือบางที่ก็ลงเยอะหน่อยก็แล้วแต่ว่ามุมมองวิสัยทัศน์เรามองว่าที่ไหนทำเงิน
หมายถึงร้านละ7
ค่ะ
หลักสาขาละ7 หลักเหรอ
อุ้ยไม่ถึงค่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นก็นิดๆหน่อยๆค่ะ
แต่น้องๆเราก็เลือกเองใช่ไหมครับพี่หมอ
น้องๆหอมไม่ได้มีโอกาสเลือกค่ะเขาจะมีทีมเลือกแต่ว่าช่วงนี้มันก็ฟุตบอลยุโรปเนาะหอมว่าคนเดือดร้อนมันเยอะ ถ้าน้องคิดว่าน้องเดือดร้อน แล้วหน้าตาดี
เออ
น้องไดเรกมาเลยค่ะพี่มีช่องทางที่ทำให้น้องอ่ะลืมตาอ้าปากได้
คือถ้าหน้าตาดีปุ๊บมาหาพี่หอมได้เลย
หน้าตาดีมันมีโอกาสที่ดีพี่แค่เอาน้องไปหาโอกาสที่ดี
เออ
แค่ อย่าเล่นตัวมากนัก
ต้องยังไงสเปค
คุณสมบัติยังไงบ้างคะ
อย่าดื้อมากนักอย่าดื้อน้องหน้าตาดี น้องอย่าดื้อ คือว่าง่ายๆอะไรเงี้ยว่าเงินมันก็มาง่ายเข้าใจไหมคะถ้าน้องไอ้ เงินมันเข้ายากละ
เออ
คุณสมบัติหลักคือไม่ดื้อ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ก่อนหน้านี้พี่ตั้มบอกว่าพี่ตั้มก็อยากจะมาเป็นเด็กเหมือนกัน
ตั้มอ่ะพูดเลยว่าขอไปยืนได้ไหม ขอไปยืนได้ไหม
แล้วยังไง
ผ่านไหมคะพี่หอม
ได้ไหม
เราเลือกซีศิวัฒน์แทน
เอาพี่ตั้มไม่ได้ยังไงแม่อะลองเล่า
ตั้มก็ไว้ก่อนได้ไหมล่ะ
เอาตั้มเขาก็หลอกขึ้นแล้วนะ
ก็รอหุ่นดีนะ
ก็หล่อขึ้นแต่คิดว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเพราะว่าเขาไม่ว่างแต่บังเอิญคุณซีศิวัฒน์เขาว่าง
อ๋อ
เขาก็อยากหาประสบการณ์
เออ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับร้านคาริคาริเรามากที่คุณซีเนี่ยจะไปประเดิมยืนที่ร้านเราแล้วก็อาจจะไม่ใช่อาจจะเราจะให้ลูกค้าประมูลจริงๆแล้วเราก็บอกซีแล้วว่าถ้าเขาจ่ายซีก็ต้อง entertain นะ ของที่มันเคยไกลมือเอื้อมมือ เราอาจจะใช้เงินซื้อดึงมันลงมาได้แล้วอะ
ตอนนี้พี่ซีมีการเตรียมตัวแล้วใช่ไหม
หอมว่าเมียเขาต้องเตรียมตัวมาก เมียเขาจะมาด้วย เมียต้องมาคุมมาด้วย เมียต้องมาคุม
วันไหน
ก็ วันมะรืนจะบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแขกเตรียมตัว
แรง
เอาว่าช่วงนี้มาเที่ยวคาริคาริทุกวันนะคะคุณอาจจะเจอซีศิวัฒน์ค่ะ
เออ
ไม่ใช่แค่ซีศิวัฒน์นะ ป่องกระพลหอย ก๊อฟเบญจพล
แล้วจะเข้า
ขอมายืนคือพี่ป๋องบอกกูอยากรู้ว่าใครจะเรียกกูไหม นี่ก็ตอบเลยว่าไม่มีไม่มีอันนี้ก็ตอบให้เลยไม่ต้องถึงแขกหรอก
จะมีใครจะมีใครที่แบบว่าคนเซอร์ไพรส์ไหมคะแบบโอ้โหคนนี้เขามาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มากกว่าซีศิวัฒน์มีอีกไหม
ก็มีวันที่จะคุณซีจะยืนเนี่ยก็จะมีคุณรัศมีแขไปด้วย
แขยืนเหรอ
หอมเชื่อว่าสเปคคนเรามันไม่เหมือนกัน
เออ
บางคนอยากเจ็บตัวก็มี ใช่ไหมคะ
แล้วเวลาเพื่อนๆแบบปองแบบเนี้ยมาขอยืนมันลำบากใจในการปฏิเสธไหม
มันเป็นหน้าที่ของแขกเขาลูกค้าเลือกแล้วเราก็มีหน้าที่แบบเอาโอเคถ้าอยากพิสูจน์ตัวเองก็ถ้าอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเวทีนี้มันใช่ไหมคุณเป็นที่ต้องการของตลาดไหม
แต่เราก็ให้พวกเขายืนเหรอ เออ เออ
อ่ะบางทีอ่ะ มันลูกค้าอยากกินหมาก็มี มันเป็นศัพท์เป็นศัพท์
แรงมาก
มันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์ในนั้นศัพท์กลางคืน
เออ
ว่าทานหมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
รอชมเนาะ
เออ
ความเป็นต้นหอมมาเป็นเจ้าของอะค่ะมันก็สร้างมิติใหม่สร้างแบบความฮือฮาให้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เรามองว่าแบบยังไงเอ่ยเรามาแบบ
เออ
เราจะเป็นเจ้าแม่ เออเราเป็นเจ้าแม่
หอมเป็นนักธุรกิจค่ะอะไรก็ตามที่หอมรู้สึกว่าสามารถ make money ให้กับหอมได้หอมเห็นช่องทางแล้วหอมก็ทำเต็มที่แล้วบังเอิญไองานเนี้ยดันเป็นงานที่หอมรู้สึกว่า หอมอิน
อืม
มันมีความสุขในการได้ทำ หอมรู้สึกว่าความฝันสูงสุดในชีวิตคนอ่ะคือการได้ทำงานที่เรารัก เฮ็ดในสิ่งที่เสื่อ เสื่อในสิ่งที่สอบมันสอบทางนี้ เราจะอยู่ห่างมันทำไมล่ะใช่ไหมใช่ไหมตี
สายอาชีพ สายอาชีพที่เรียนมาบริหาร
เพราะว่าเราเรียนบริหารมาเราจบ economic มาเราก็อยากจะบริหาร
เรียกว่าเงินทองจะแบบไม่รั่วไหลแล้วอะไรอย่างนี้ไหมพี่หอม
ก็ต่อให้เราซื้อเงินก็ยังอยู่ในร้านเรา ค่ะก็เรียนเชิญนะคะคาริคาริโชคชัย4แล้วก็ประมาณเดือนกันยานะคะไฮซิตพัทยาพัทยาจะระเบิด
อีก3ที่ที่ไหนบ้างนะอีก3ที่
อีก3ที่มีซิตทูซิตรัชดา character จะเป็นเด็กอารมณ์สายวายน่ารักน่ารัก นะคะบลูแบล็กจะอยู่อินธรรมระ ถนนเมื่อมันเป็นอินธรรมระแปลว่าน้องเอ็นถึงแน่นอน เรามีหลายระดับ ทุกระดับประทับใจ แล้วก็คาริคาริโชคชัย4ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ90 feel พี่ก็เลย joy แน่นอนเพราะว่าวงสดเรา joy มากนะคะ
ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องไปพี่หอม
เพราะว่าหอมชอบคาริคาริมากบรรยากาศส่วนใหญ่บาร์ entertain อ่ะจะเปิด EDM มันจะมีความตืดแต่ถ้าทรงเราอย่างเงี้ยแล้วก็ทรงเพื่อนสาวของเราอ่ะจะชอบ2002ราตรี คาริเป็น feel นั้นจะไปกับแสงสีแล้วน้องเข้าหลังเลยนะพอเราขึ้นสมมติเรานั่งอยู่แล้วพอเราขึ้นจะไปกับแสงสีน้องมาแล้วปั๊บนี่เลยผีเสื้อกลางแล้วกับปีกที่สวยสวยนี่
น้อง
ไม่มีล้มไม่มีล้มเลยเพราะน้องกระคองอยู่ นี้
Take care ดี
take care ดีคาริคือเราดูแลดีน้องๆดูแลดีค่ะ
พี่หอมมันจะมีแบบ feel ดราม่าไหมว่าเรามาสนับสนุนให้คนแบบไปใช้เงินอะไรแบบเนี้ยหรือยังไงเรามองยังไงบ้าง
ก็พูดคำเดียวเลยค่ะเงินเขา เงินเขาเขาจะใช้ไงเรื่องของเขา นะคะ
ความสุขใครความสุขมันเนาะ
ความสุขใครความสุขมันความสุขคนเราไม่เหมือนกัน ก็อยากให้ทุกคนยอมรับในความแตกต่างค่ะแล้วก็ ถ้าคนที่เที่ยวตรงนี้ได้อะแปลว่าเขารวยแล้วค่ะ
สวมบทบาทเป็นนักธุรกิจสาวไปแล้วสำหรับต้นหอมต้องบอกเลยว่าเธอเก่งมากจริงๆได้ทำในสิ่งที่รักพร้อมทำเงินไปด้วยเอาเป็นว่าทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปแค่ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็พอค่ะ